สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ปูอยู่ที่จุดชมนก เอ่ออนุรักษ์เนาะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู ไอ้จุดชมนกอนุรักษ์ ว่ามี วันนี้จะพบนกอะไรบ้างอะนะ จ้า ตรงนี้ก็เรียกว่า Buckley Hole Buckley's Hole Bush Care Group ประมาณนี้เนาะ ก็จะประมาณมี สัตว์ นานาชนิดละอนุรักษ์ ทุกอย่างเนาะจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมนก ตรงนั้นก็จะมี เดี๋ยวลงไปจะมีแบบ เป็นแบบ จุดชมนกเป็นเป็นเหมือนศาลาเนาะ ศาลาจะเป็น เหมือน เขาเรียกอะไรอะ มันเป็น แม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำสิ เป็น เขาเรียกอะไรฮะ คลอง แดมเป็นประมาณแดมปูก็เรียกไม่ถูก เดี๋ยวนะปูเรียกไม่ถูก นี่อันนี้จะเป็น รูปภาพให้ดูว่ามี นก มีอะไรบ้างนะคะ มีชื่ออยู่ เดี๋ยวถือกล้องก็ไม่ถูก เดี๋ยวนะนี่ ถอดแว่นกัน อันนี้น่าจะเป็น แม็กกี้ magpie goose magpie goose อืมชื่อ กูก็ไม่รู้ภาษาไทยนะ magpie goose อันนี้ ก็จะมี อะไรนะ yellow โอ้ไม่ใช่ลอย รอโยปูไม่ได้ใส่แว่น เดี๋ยวเดี๋ยว มีชื่อเขาอยู่ Royal Spoon Spoon Royal Spoon Bill โอ้ ปูก็เนาะ ไม่ได้ใส่แว่นใส่งั้น นี่นะคะ มีนกหลายชนิดเดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้มีเป็ดหัวเขียวๆชื่อว่าอะไร ชิส อ่านลำบาก ไม่ได้ใส่แว่น โอเคเดี๋ยวเราลงไปดูจุด ตรงนั้นกันว่า จะเจอนกอะไรบ้างเนาะ นี่เดินลงไปทางนี้ เดินไปเลย ประมาณนี้แหละ มี เป็นป่าติดทะเลนั่นแหละติดทะเล เนี่ย ฝนมันจะตกแล้วเนี่ย ปล่อยๆมา เดินมานะนี่ อันนี้ป่าก็ ปีนี้แห้งแล้งนะฝน ไม่ค่อยตก เท่าไหร่ นี่ ก็จะเดินไปอย่างนี้ แดด อบอ้าว ฝนปล่อยๆนะเดินมา จากบ้าน ดูเครือไม้ เนี่ย ก็จะมีจุดชม ปีนี้น้ำแห้งน่ะ คลอง มันจะติดกับทะเลพอดีน้ำตรงนี้ ก็ Buckley's Hole Buckley Hole มีใครอยู่ในนี้ไหมเนี่ย เนี่ย จุด อุ้ยน้ำแห้งจังเลย ว้านกไปไหนกันหมดแล้วแหละ อืม เข้าไปดูข้างใน มันก็จะเป็นที่จุด หน้าต่างเอาไว้ส่องนก ไม่มีใครแอบอยู่ในนี้นะ นี่ เราก็จะมาส่องดู ว้า นกไปไหนกันหมด นี่ จุดไว้ส่องนกน้ำมันแห้ง นู่น เจอไม่กี่ตัว ไม่ค่อยมีน้ำโอ้นู่นนู่นนู่นอยู่ อยู่นู่นเลย มุมนู้นอยู่ตรงน้ำลึกๆหน่อย อืมบางทีเจอหงส์ เราก็เรียกว่าหงส์ หงส์ดำ <laughs> ตัวเราเองเรียกว่าหงส์ดำแต่จริงๆ เขาก็จะมีชื่อของเขา ดูฝั่งนี้ ไปทางโน้นก็จะเป็นทะเล พ้นป่าไปโน่นน่ะ ก็จะเป็นทะเลนั่นน่ะ นี่ไง เสียงผู้ชายก่อสร้าง อืม ต้นอะไรนะคล้ายๆบัว ลิลลี่ ลิลลี่ ใบแบบที่อยู่กับ หนองน้ำนั่นน่ะ ดอกจะสีม่วงๆคล้ายผัก คล้ายผักตับเต่าเนาะ หรือยังไง ไม่ค่อยมีนกเลย อยู่ตรงนู้นกันลึกๆกันหมด ถือว่าชม วิวกันแล้วกันเนาะ หาดูนกก็ไม่มีนก เห็นแต่ไกลๆโน้นพากันหากิน เสียดายจังเลย ก็ปีนี้ฝนไม่ค่อยตก ก็เลยทำให้ ตรงเนี้ย แหล่งน้ำตรงเนี้ยแห้ง อืม ถือว่ามาชมวิว คือจุดชมนก นกเขาอยู่ไกลเกิน นู่นอยู่ติดป่านู่น มองไม่เห็น น้ำแห้งมากปีนี้ นกก็ถึงไปหากินอยู่ตรงนู้นลึกๆ ผิดหวังจะไม่เจอนก อะไรอยู่ใกล้เลย ดอกบัวอะไรดอกสีขาวๆ ดอกลิลลี่สีขาวๆ นี่ เต็มเลย โอเค วันนี้ก็แค่มาชมวิวก็แล้วกันเนาะ เสียดายไม่เจอนก อันนี้มันเป็น คล้ายๆ แดม Buckley Hole Buckley's Hole <laughs> ปีที่แล้วจะเจอห่านหงดำ ปูเรียกเขาว่าหงดำ คอยาวๆ ลอยตุป่องหากิน ถือเสื้อมาชมวิว เดินออกกำลังมาเรื่อยนี่ เดี๋ยวฝนจะมาแล้วเนี่ย โอเคนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ แล้วเราก็จะลัดป่าไปทางนี้แหละ เดี๋ยว ทะลุไปนี่ก็เป็นหมู่บ้าน กลับบ้านแล้ว เอาไว้พบกันวิดีโอหน้านะคะ โชคดี คราวหน้าอาจจะเจอนก หลังค่อยมาใหม่เนาะ โอเคจ้า แล้วพบกัน วิดีโอ หน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า